วันนี้เรามาฟังกันเรื่องเทคนิคการดูแลแผลฟกช้ำนะคะ ซึ่งอาจจะเจอได้จากอุบัติเหตุทุกประเภทนะคะ แผลฟกช้ำก็จะมีนี่แหละค่ะเม็ดเลือดหรือเม็ดสีขึ้นมาในบริเวณแผลนะคะ เห็นชัดมากนะคะ เพราะผิวหนังคนเราเนี่ยพอเกิดรอยช้ำมักจะเห็นชัดเจนนะคะสำหรับการบริหารจัดการเรื่องแผลฟกช้ำเนี่ยก็มีหลายวิธีการนะคะ แต่มี8วิธีที่พอสรุปได้เพื่อจะให้รับมือ แล้วก็จะได้ไม่ช้ำเพิ่มนะคะช้ำหรือรอยช้ำเป็นอาการบาดเจ็บที่ปรากฏบนผิวหนังและเป็นอาการที่พบได้ในทุกเพศทุกวัย แล้วก็เกิดเลือดออกได้นะคะ ในเนื้อเยื่อเกี่ยวพันในชั้นผิวหนัง หรืออยู่ลึกลงไปใต้ผิวหนังชั้นบนนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยอาการจะช้ำเนี่ยมีลักษณะเป็นสีม่วงคล้ำก่อนที่จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ในระหว่างการรักษา และผิวก็จะกลับมาเป็นปกติและหายเองได้ เมื่อร่างกายมีการดูดซึมเลือดในชั้นผิวหนังกลับเข้าที่เดิมนะคะ อาการที่เกิดรอยช้ำอาจแตกต่างกันไปตามอายุนะคะแล้วก็เกิดรอยช้ำได้ยากกว่าผู้สูงอายุก็คือในเด็กนั่นเองนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุเดี๋ยวบางทีเส้นเลือดเปราะแตกง่ายก็จะช้ำง่ายแค่จับเบาๆนะคะ ผู้สูงอายุก็ช้ำแล้วนะคะ เพราะว่าหลอดเลือดเนี่ยมีความบอบบางแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามอายุ และบางทีอาจจะเกิดจากสาเหตุจากการใช้ยาบางชนิดทำให้ขัดขวางการแข็งตัวของเลือดจนทำให้เลือดออกใต้ผิวหนังหรือเนื้อเยื่อมากขึ้น ดังนั้นการรู้สาเหตุแล้วก็ข้อมูลของการเกิดนะคะ และทำให้รู้หลักการปฐมพยาบาลและรักษารอยช้ำจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ เพราะเราสามารถดูแลและปกป้องคนที่เรารักได้ค่ะ สาเหตุต่างๆที่ทำให้เกิดอาการช้ำโดยทั่วไปมักจะได้รับผลกระทบกระเทือนในบริเวณผิวหนังแค่นั้นนะคะ อาจจะเกิดจากการออกกำลังกายเป็นประจำอย่างนักกีฬามีการฉีกขาดของกล้ามเนื้อหลอดเลือดใต้ผิวหนังนะคะ เล็กๆน้อยๆหรือมีการกระทบกระแทกจากอุบัติเหตุข้อเท้าแพลงกล้ามเนื้อฉีกขาดหรือการใช้ยาบางชนิดเสริมแล้วทำให้เกิดช้ำหรือจ้ำเลือดได้ง่ายเช่นยาป้องกันการเกิดลิ่มเลือดนะคะหรือยาคอร์ติโคสเตียรอยด์หรือน้ำมันปลาบางประเภทนะคะรอยช้ำยังอาจปรากฏได้แบบไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดบางทีร่างกายไปกระแทกหรือโดนสิ่งของต่างๆไม่รู้ตัวเช่นขอบประตูขอบเตียงเก้าอี้นะคะก็มีภาวะช้ำได้ง่ายในผู้ป่วยที่มีภาวะเลือดออกที่ผิดปกติโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีรอยช้ำร่วมกับการเลือดออกตามไรฟันหรือเลือดกำเดาร่วมด้วยเนี่ยเราต้องสังเกตให้ดีโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะหน้าฝน เนาะก็มีภาวะไข้เลือดออกนะคะที่อาจจะมีเลือดเป็นจุดๆให้เราเห็นนะคะเราก็ต้องสังเกตและแยกออกจากรอยช้ำให้ชัดเจนเพราะว่ารอยช้ำมักจะเป็นจุดใหญ่ส่วนไข้เลือดออกจุดที่ปรากฏเดี๋ยวจะกระจายทั้งบริเวณเยื่อบุผิวอ่อนนะคะ สำหรับ8วิธีรักษารอยช้ำให้หายไวนะคะถ้าฟกช้ำดำเขียวแก้ยังไงบ้างอันดับแรกก็คือประคบเย็นค่ะถ้าเกิดรอยช้ำภายใน 48 ชั่วโมงแรกที่มีอาการบวมให้ใช้น้ำเย็นหรือเจลเย็นหรือน้ำแข็งเนี่ยประคบแผลฟกช้ำครั้งละประมาณ 15-30 นาทีทำประมาณ 3-4 ครั้งนะคะการประคบเย็นจะช่วยให้เส้นเลือดเนี่ยหดตัวโอกาสที่จะเกิดรอยช้ำที่ผิวหนัง นะคะ หรือเส้นเลือดแตกเพิ่มก็จะลดลง อีกทั้งการประคบเย็นยังช่วยลดอาการปวดบวมได้เป็นอย่างดีค่ะ หลังจาก 48 ชั่วโมงแล้วจึงเริ่มประคบร้อนเป็นวิธีที่2นะคะ ให้สังเกตจากรอยช้ำที่เริ่มเป็นสีเขียวหรือสีเหลืองให้ประคบร้อนได้ โดยใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นหรือกระเป๋าน้ำร้อน หรือเทคนิคง่ายๆในปัจจุบันก็คือใช้ขวดพลาสติกกดน้ำร้อนใส่นะคะ หรืออาจจะเป็นไข่ต้ม ถ้าไข่ต้มเนี่ยจะร้อนมากหน่อยก็ต้องห่อผ้าก่อนนะคะ แล้วก็มาประคบครั้งละประมาณ 15-30 นาทีเหมือนกันก็ทำบ่อยๆนะคะ วันหนึ่ง 3-4 รอบได้จะยิ่งดีนะคะ ความร้อนเนี่ยจะช่วยขยายแล้วก็คลายกล้ามเนื้อต่างๆนะคะทำให้เกิดการไหลเวียนโลหิตรอบๆบริเวณแผลที่มีรอยช้ำทำให้แผลฟกช้ำเนี่ยหายเร็วขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญอันที่3นะคะก็คือการดูแลนะคะ พันรอยช้ำเพื่อป้องกันไม่ให้รอยช้ำมีขนาดใหญ่และสีเข้มมากขึ้น เราก็ต้องใช้หลักการนะคะว่าต้องเกิดรอยช้ำขึ้นใหม่ๆ ก็ให้แนะนำให้ใช้ผ้าเนี่ยพันรอบๆรอยช้ำให้แน่นพอสมควร แล้วก็เพื่อป้องกันเนื้อเยื่อและเส้นเลือดที่ถูกกระทบกระเทือนจากปัจจัยภายนอก แล้วก็ให้ประคบเย็นให้เร็วที่สุดนะคะ ส่วนการยกให้สูงเนี่ยก็เป็นวิธีการ แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ เพราะว่ารอยช้ำเนี่ยมักจะเกิดบริเวณขาหรือเท้า อาจจะพาดขาหรือพนักเก้าอี้หรือหมอนอิงนะคะ เพื่อให้ตำแหน่งรอยช้ำอยู่สูงกว่าหัวใจก็จะลดปริมาณของการเกิดภาวะรอยช้ำบริเวณแผลได้ ทั้งบริเวณกล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อและก็เส้นเลือดที่จะช้ำเนี่ยก็จะผ่อนคลายมากขึ้นด้วยนะคะ เป็นวิธีที่5นะคะก็คือการใช้ยาแก้ปวดไม่ว่าจะเป็นพาราเซตามอลหรือไอบูโปรเฟนหากมีอาการปวดบวมบรรเทาการปวดได้ แต่ถ้าเป็นผู้ที่ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดควรปรึกษาแพทย์ก่อน แล้วก็ยาแก้ปวดที่ใช้ได้จะต้องเป็นชนิดที่ไม่มีสเตียรอยด์อย่างไอบูโปรเฟนนะคะ เนื่องจากยากลุ่มนี้อาจจะทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดนะคะ มีปัญหาเกิดขึ้นทันทีนะคะ ต่อมาการทาว่านหางจระเข้สดในบริเวณที่ช้ำว่านหางจระเข้มีสรรพคุณลดการอักเสบได้นะคะ เราจะต้อง รู้นะคะ แล้วก็ นำการเอาเจลใสของว่านหางจระเข้มาใช้ อย่าให้มีติดสีเขียวนะคะ เพราะว่าเจลสีเขียวส่วนที่เป็นยางยิ่งจะทำให้คันมากขึ้นนะคะ แผลก็จะหายเร็วขึ้นด้วยนะคะ หรืออาจจะใช้เซรั่มหรือเจลอื่นๆที่แก้ฟกช้ำนะคะ ก็ช่วยได้นะคะ ส่วนวิธีที่7นะคะ ก็คือการพอกรอยช้ำด้วยดินสอพองนะคะ ซึ่งดินสอพองเวลาใช้เนี่ยเขาให้บีบมะนาวลงไปนำส่วนผสมทั้ง2ตัว ซึ่งคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วจะเป็นเนื้อครีมข้นๆมาประคบที่แผลนะคะ พอประคบที่แผลบริเวณที่เกิดรอยช้ำเนี่ยวิตามินซีแล้วก็สารจากดินสอพองจะช่วยลดร่องรอยดำบริเวณผิวหนังเนี่ยได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบได้เร็ว แล้วก็ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือสับปะรดค่ะ สับปะรดมีเอนไซม์นะคะโบมิเรนเป็นเอนไซม์ที่ช่วยลดการอักเสบของร่างกาย ช่วยลดรอยฟกช้ำดำเขียวได้ดี ก็คือหลักการก็คือรับประทานสับปะรดจะช่วยให้รอยช้ำหายไว แล้วก็บางคนก็นำสับปะรดอาจจะบริเวณที่ไม่ได้ทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกสับปะรดเลยมา มาสับนะคะ หรือคั้นนะคะ แล้วก็มาพอกบริเวณแผลได้เหมือนกันนะคะ เป็นวิธีการที่ดีค่ะทำให้หายเร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นหลักการเบื้องต้น ส่วนรอยช้ำที่ควรไปพบแพทย์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันรุนแรงขึ้น หลักการก็คือเรารู้สึกเจ็บบวมปวดรุนแรงมาก แล้วก็เป็นติดต่อกันมากกว่า 3 วันหลังเกิดอุบัติเหตุแล้วนะคะ อาการไม่ดีขึ้นเลย นะคะ หรือบางทีเกิด ช้ำแล้วไม่ดีขึ้นผ่านไป 2 สัปดาห์แล้วนะคะ รอยช้ำยิ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ย เราต้องรีบไปพบแพทย์ทันที เพราะอาจจะมีภาวะเลือดออกภายในที่รุนแรงมากขึ้นผิดปกติ เป็นสัญญาณอันตรายอาจจะเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้นะคะ หรือมีความผิดปกติของหลอดเลือดได้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ผู้ป่วยเนี่ยควรจะพบแพทย์โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้ามีอาการปวดตึงนะคะ แล้วก็มีปัญหาด้านสุขภาพก็ต้องรีบไปพบแพทย์โดยทันที นะคะ อย่าปล่อยไว้นะคะ เพราะว่า อาการปวดตึงแน่นในบริเวณที่ช้ำเนี่ยผู้ป่วยถ้ามีรอยช้ำขนาดใหญ่และรุนแรงอาจมีภาวะความดันในช่องท้องเนี่ยนะคะมากขึ้นหรือช่องเปิดช่องปิดของกล้ามเนื้อมีความรุนแรงสูงขึ้น อาจจะเป็นภาวะที่ทำให้เสียชีวิตได้นะคะ พอเกิดความช้ำแล้วเกิดลิ่มเลือดนะคะ แล้วก็เราจะต้องป้องกันการเกิดรอยช้ำนะคะ โดยการ เก็บ สิ่งของต่างๆนะคะ ที่จะสะดุดหรือพื้นเนี่ยไม่ให้มีน้ำมีสิ่งที่จะลื่นล้มได้นะคะ เราต้องป้องกันผู้สูงวัยด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไฟดับจะต้องมีไฟฉายนะคะ หรือเทียนไขนะคะ เตรียมไว้แล้วก็บอกผู้สูงอายุทุกครั้งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าไฟดับจริงๆนะคะ ไม่สามารถเดินได้สะดวกก็ต้องหาอุปกรณ์ต่างๆมาช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์แจ้งคนที่แก้ไขปัญหาต่างๆได้มาช่วยนะคะ แล้วก็ต้องสวมอุปกรณ์ที่ป้องกันตนเอง ถ้าในกรณีที่ต้องออกกำลังกายที่มีการปะทะกันอย่างรุนแรงนะคะ แล้วก็เน้นให้ทานอาหารเสริมบางชนิด เช่นวิตามินต่างๆนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดรอยช้ำตามร่างกายให้ได้นะคะ ก็ฝากไว้เป็น เนื้อหาดีๆสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้เรียนรู้สิ่งดีๆไปร่วมกันค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ